Hercules นะ Dual-core body เป็นอลูมิเนียมแบบเดียวกับ iPad เลยนะ เปิดใช้งานอยู่สังเกตได้ ก็จะลอง drop test ระดับ ประมาณ 1 เมตรกว่าๆพื้น ปูนนะครับ เจ็บชิบหาย เราก็จะลงไปปกตินะ คือแบบบางทีถือแล้วก็หลุดมือ
จับไม่ทันอีกทีได้ไหม
ก็เท่าที่ดูความเสียหายตรงนี้ถลอกไปเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับ เป็นปกติเพราะอลูมิเนียมมันเป็นอะไรที่ถลอกง่ายอยู่แล้วนี่ให้ดูถลอกง่ายๆ แต่ว่าสภาพเมื่อกี้ก็ยังดูดีอยู่นะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่กล้าทำขอบตกนะ ขอบตกผมว่าบุบ
ลองไหม
คือถ้าเกิด ไหนๆมันก็ไปแล้วนะครับ ฉะนั้น มีคนแกล้งผม คราวนี้ขอบตกแน่ๆ เมื่อกี้เราได้แผลเพิ่มอีกหนึ่งแผลตรงนี้ตรงมุมขอบนะครับ เพราะเป็นพื้นปูน แต่ว่าหน้าจอเนี่ยตรงนี้ขอบมีอะไรหลุดมาหน่อยนึงหน้าจอบุบตรงนี้บุบจริงจังด้วยนะครับ
โหดมาก
เหมือนกับจะหลุดเลย เมื่อกี้ปัดแรงมากนะอีเวน
โหดมากเดินชนกันเดินชนกัน
แต่ว่า ก็ยังใช้งานปกติได้ หน้าจอไม่แตก คือบุบไปเรียบร้อย แต่ว่าเหมือนกับออกแบบมาว่าพอบุบปุ๊บหน้าจอเด้งขึ้นอ่ะ
เหมือนจอบุบไปเลย
หน้าจอมันเด้งขึ้นมา
บุบเยอะนะเนี่ย
เห็นปะหน้าจอมันจะเด้งขึ้นมา แต่ว่าหน้าจอไม่แตก ใช้งานต่อได้ทัชได้ปกติ นะครับ แล้วเราก็ทำของเขาพังไปเครื่องแล้ว
โอเค สรุปเป็นเครื่องที่หมอ